เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สังกัดรัฐสภาบรรลุวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาจึงให้กำหนดค่านิยมขององค์กรสังกัดรัฐสภานี้ขึ้น อันได้แก่ สามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง ไม่เพียงแต่เขียนได้ แต่ต้องจำได้ และร่วมกันปฏิบัติเพื่อความสำเร็จร่วมกัน
หลักสูตรค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา บทที่หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ ค่านิยมหรือ value เป็นความคิดและพฤติกรรมของบุคคลในสังคม ที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ยอมรับมาปฏิบัติตาม และหวงแหนไว้ระยะหนึ่ง ค่านิยมมักเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัยและความคิดเห็นของคนในสังคม ค่านิยมจึงเป็นมาตรฐานการเรียนรู้ การประเมิน การเลือก และการตัดสินใจของบุคคล ว่าควรทำหรือไม่ควรทำ มีค่าหรือไม่มีค่า สำคัญหรือไม่สำคัญ นอกจากนี้ ค่านิยมยังทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดเป้าหมาย และสร้างแรงจูงใจให้บุคคลมุ่งสู่เป้าหมายที่ต้องการ ค่านิยมองค์กรหรือ Core Value เป็นเสมือนกรอบความคิดหลัก หรือความเชื่อที่แสดงถึงอัตลักษณ์ขององค์กร และยังเป็นบรรทัดฐานในการกำหนดรากฐาน หรือพฤติกรรมของบุคลากรในองค์กรนั้นๆ ความสำคัญของค่านิยมองค์กร คือ ใช้ในการชี้นำองค์กร และพฤติกรรมของบุคลากรผู้ปฏิบัติ รวมทั้งเป็นสิ่งที่สนับสนุนการตัดสินใจต่างๆ ที่ส่งผลต่อการดำเนินงานขององค์กร ทั้งนี้ ค่านิยมองค์กรจะมีความสัมพันธ์และสอดคล้องกับลักษณะภารกิจของแต่ละองค์กร หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องมีค่านิยมองค์กรด้วยนะ ก่อนจะตอบคำถามนี้ ขอให้คิดเปรียบเทียบกับช่วงชีวิตของคนดังต่อไปนี้ เช่น เมื่อเรายังเป็นเด็กเรียนหนังสือ เราจะตั้งเป้าหมายว่าต้องทำคะแนนให้ได้สูงๆ เมื่อเรียนจบ ทำงาน ตั้งเป้าหมายว่าต้องทำงานที่ดี มีเกียรติ เมื่อมีครอบครัว เราจะตั้งเป้าหมายว่าขอให้มีลูกที่ดีอยู่ในโอวาท และเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ เราจะตั้งเป้าหมายว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรง จะเห็นได้ว่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงนั้น จะมีเป้าหมายให้ยึดเป็นแนวทางเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายที่กำหนด ในทำนองเดียวกัน การบริหารจัดการองค์กรก็ควรมีหลักและแนวคิดหรือค่านิยมให้ยึดเป็นบทนำและแนวทางเพื่อเดินไปถึงเป้าหมายที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ ค่านิยมองค์กรหรือวัฒนธรรมองค์กรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จะประกอบไปด้วย ห้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง สามัคคีมีวินัย สอง สุจริตโปร่งใส สาม รอบรู้งานสภา สี่ มีจิตอาสา และ ห้า มุ่งงานสภาสัมฤทธิ์ ซึ่งจะสอดคล้องกับค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา คือ สามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง ค่านิยมร่วมหรือ Shared Value เป็นสิ่งที่บุคลากรในองค์กรเชื่อและคิดร่วมกัน จนก่อให้เกิดการสร้างสรรค์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละองค์กร โดยสมาชิกนั้นๆ จะได้รับการหล่อหลอมให้ยึดถือ ประพฤติ ปฏิบัติร่วมกัน ซึ่งค่านิยมร่วมขององค์กรจะถูกถ่ายทอดสู่สมาชิกรุ่นใหม่ เพื่อสืบทอดค่านิยมต่อไป การเปลี่ยนค่านิยมร่วมต้องเปลี่ยนที่พฤติกรรมของคน โดยค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภานั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดเป้าหมายและทิศทางในการขับเคลื่อนองค์กร และสร้างค่านิยมขององค์กรร่วมกันระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยเกิดจากการตกลงร่วมกันของบุคลากรทั้งสองหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สังกัดรัฐสภาบรรลุวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา จึงกำหนดค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาขึ้น อันได้แก่ สามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง บทที่สอง สามัคคี สามัคคี หมายถึง ความพร้อมเพรียง ทางกาย วาจา และใจ พร้อมเพรียงกันทำกิจที่บังเกิดผลอันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม พร้อมเพรียงกันทำงานในหน้าที่ของตน ใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทำหน้าที่อย่างนั้น ตั้งใจทำให้เต็มกำลัง เต็มความสามารถของตน ช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ ระหว่างข้าราชการด้วยกันและผู้ร่วมปฏิบัติราชการ ไม่กระทำการอย่างใดที่เป็นการกลั่นแกล้ง กดขี่ ข่มเหง หรือเพิกเฉยไม่ช่วยเหลือกันในการปฏิบัติราชการ บทที่สาม มีวินัย วินัยหมายถึง การยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตน ทั้งวินัยต่อตนเองในการผลักดันชีวิตให้ก้าวหน้า และวินัยต่อองค์กร สังคม ปฏิบัติตามจริยธรรม จรรยาบรรณ และเคารพต่อกฎหมาย บทที่สี่ ใจซื่อตรง โดยคำว่าใจซื่อตรงอาจแบ่งความหมายออกได้ดังนี้ ใจเป็นคำย่อของจิตใจ ที่สะท้อนว่าทุกคนพร้อมจะยึดมั่นความซื่อตรงไว้ในจิตใจ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือในอีกความหมายคือ คุณธรรม ซื่อตรงเป็นหนึ่งในหลักทศพิธราชธรรมคือ อาชวะ หมายถึง ความซื่อตรง ทรงมีพระราชอัชฌาสัยอันประกอบไปด้วย ความซื่อตรง ดำรงศักดิ์สุจริต ซื่อตรงต่อพระราชสำนัก พันธมิตร และพระราชวงศ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ทรงเขียนไว้ในพระราชนิพนธ์หลักราชการ อธิบายคุณลักษณะของข้าราชการที่ดี ในเรื่องความซื่อตรงไว้สองประการคือ ความซื่อตรงต่อหน้าที่ และความซื่อตรงต่อบุคคลทั่วไป โดยทรงอธิบายไว้ดังนี้ ความซื่อตรงต่อหน้าที่คือ ตั้งใจกระทำกิจการซึ่งได้รับมอบหมายเป็นหน้าที่ของตนโดยซื่อสัตย์สุจริต ใช้ความอุตสาหะวิริยะเต็มกำลังสติของตน ด้วยความมุ่งหมายให้กิจกรรมนั้นๆ บรรลุซึ่งความสำเร็จ โดยอาการอันงดงามที่สุดที่พึงมีหนทางปฏิบัติได้ ความซื่อตรงต่อบุคคลทั่วไปคือ ประพฤติซื่อตรงต่อคนทั่วไป รักษาตนให้เป็นคนควรเชื่อถือ เขาทั้งหลายจะเชื่อถือได้โดย รักษาวาจาสัตย์ ดูอะไรเป็นมันไม่เปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงคำพูด ไปเพื่อความสะดวกเฉพาะครั้งหนึ่งคราวหนึ่ง จากองค์ความรู้ดังกล่าว อาจสรุปได้ว่า ใจซื่อตรง หมายถึงการยึดมั่นในคุณธรรมความซื่อตรง ด้วยการปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของความซื่อสัตย์สุจริต มีความวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้งานที่รับผิดชอบสำเร็จตามเป้าหมายอย่างดีที่สุด รักษาคำมั่นสัญญาวาจาสัตย์ และทำตนให้เป็นคนน่าเชื่อถือ ศรัทธา และไว้วางใจ โดยยึดมั่นการปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรม หรือ Code of Conduct อย่างเคร่งครัด นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ได้กล่าวในปาฐกถาพิเศษ เรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติราชการ ตอนหนึ่ง ว่า ในส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการสนับสนุนงานด้านนิติบัญญัติ จึงต้องยึดมั่นในคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ เพื่อรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมองค์กร โดยต้องตระหนักถึงค่านิยมร่วมรัฐสภา คือ ความสามัคคี มีวินัย และใจซื่อตรง ทั้งนี้ ขอให้ข้าราชการรัฐสภาทุกคน ต้องตระหนัก ยึดมั่น และถือปฏิบัติคือ การปฏิบัติงานด้วยความซื่อตรง ยึดมั่นในคุณธรรมอย่างจริงจัง ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของหลักคิดในระบบธรรมาภิบาล เพราะจะเป็นหลักประกันที่สำคัญว่า หน่วยงานภาครัฐจะดำเนินการต่างๆอย่างถูกต้อง สมเหตุสมผล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวม และเพื่อศักดิ์ศรีแห่งความเป็นข้าราชการ มาร่วมกันปฏิบัติตามค่านิยมร่วมของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา คือ สามัคคี มีวินัย ใจซื่อตรง ไปด้วยกันนะคะ